กระจกเงาแห่งจิตสำนึก คุณคือผู้ร่วมสร้างชีวิตของคุณเองค่ะ ในการดำรงอยู่นี้ที่มีจักรวาลและรูปแบบปรากฏการณ์มากมายที่มีความจริงที่ยิ่งใหญ่ เราไม่ใช่ผู้เขียนและผู้ชมในละครของจักรวาลเท่านั้นนะคะ แต่เป็นผู้เข้าร่วมที่มีความกระตือรือร้น ผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงของเราที่เราอาศัยอยู่ในแนวคิดนี้จะนำเข้าสู่โครงสร้างความเป็นอยู่ของเรา พูดถึงความร่วมมือระหว่างความตั้งใจที่มีสติของเรา กับกลไกการตอบสนองอันกว้างใหญ่ของจักรวาล มันเป็นกำแพงที่ซับซ้อนของความคิดและสสารที่แต่ละก้าว แต่ละลมหายใจ แต่ละจังหวะของหัวใจของเรา สะท้อนในการสร้างสรรค์ที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตนี้ ความคิดและความตั้งใจของเราเหมือนโดนละลอกคลื่นที่สะท้อนผ่านจักรวาล โดยมีภูมิปัญญาและความซับซ้อนอันไม่มีที่สิ้นสุด ได้ทำหน้าที่เป็นภาพสะท้อนของจิตสำนึกของเรา แต่ละความคิด แต่ละอารมณ์ เป็นความจริง กระจกนี้ไม่ได้แยกแยะสิ่งทั้งสองเพียงเท่านั้นนะคะ แต่มันสะท้อนพลังงานที่เราปล่อยออกผ่านความคิดและความรู้สึกจนกลายเป็นพิมพ์เขียวของเรานั่นเองค่ะ สำหรับการตอบสนองของจักรวาลในแง่นี้ โลกภายในของเรากำหนดรูปแบบความเป็นจริงภายนอกของเรา ในขณะที่เรานำทางอาณาจักรนี้ด้วยจิตสำนึกหรือความคิดที่กระจัดกระจายของเรา เราได้โยนเงาและแสงสว่างลงบนเส้นทางของเราโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมักจะไม่รู้ถึงพลังงานที่เราใช้ไป ซึ่งจักรวาลนั้นคล้ายกับวงดนตรีวงใหญ่ที่มีดวงดาวทุกดวงมีบทบาทในการเล่นการดำรงอยู่ ความสนใจของเรา วิทยากรที่กำกับดนตรี และการขยายองค์ประกอบบางอย่างของคอสมิก ที่มุ่งความสนใจไปที่เรา โดยพื้นฐานแล้วสิ่งที่เราปรารถนาจะนำมาสู่ประสบการณ์ของเรา โดยวิธีนี้เราจะมีส่วนร่วมในการเสวนาอย่างต่อเนื่องกับจักรวาล การสนทนาที่ซึ่งมีความมุ่งมั่น และพลังงานของเรากำหนดโน้ตที่ขึ้นและลงรอบตัวเรา ในท่าทางของการสร้างสรรค์ร่วมนี้ ช่วงเวลาปัจจุบันคือวิธีของจักรวาลอมตะที่ไร้ขอบเขต รับรู้เพียงว่าตอนนี้ผืนผ้าใบแห่งการสร้างสรรค์ความคิดในอดีตและแรงบันดาลใจในอนาคตของเราเป็นเหมือนเอ็กโคของพวกเขาที่มีอิทธิพลแต่ไม่ได้กำหนดการกระทำแห่งการสร้างสรรค์ในทันที ในช่วงเวลานี้เราต้องรู้สึกและรวบรวมความปรารถนาของเราให้สอดคล้องกับความถี่และการสั่นสะเทือนของเรา กับความปรารถนาของเรา ความตั้งใจโดยการทำเช่นนี้ เราได้เชิญชวนจักรวาลให้หล่อหลอมความเป็นจริงของเราให้สอดคล้องกับสถานะปัจจุบันของเรา ชีวิตในสาระสำคัญ คือเกมไดนามิกแบบโต้ตอบที่เต็มไปด้วย layer และมิติ ความเชี่ยวชาญของเราในเกมนี้ เชื่อมโยงกับระดับจิตสำนึกของเรา ในขณะที่เราขยายการตระหนักรู้ในตนเอง ความคิดของเรา สภาพแวดล้อมของเรา เริ่มเข้าใจกฎและรูปแบบของเซลล์ที่ควบคุมเกมนี้ ด้วยความรู้นี้เราเปลี่ยนจากผู้เล่นที่ไม่โต้ตอบ เป็นผู้เข้าร่วมที่กระตือรือร้น และกำหนดการเดินทางของเรา ผ่านทางเลือกที่มีข้อมูล และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างกันของทุกสิ่งที่การเดินทางของเราผ่านชีวิต และถูกนำทางด้วยระบบนำทางภายใน นั่นคือสัญชาตญาณ อารมณ์ ความรู้สึกที่ดี พลังงานและเสียงสะท้อนนำทางเราไปสู่เส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อเราปฏิบัติตามด้วยความรู้สึกที่ดี และมีการสะท้อนอย่างลึกซึ้ง เราจะสอดคล้องกับเส้นทางที่แท้จริงของเรา ในทางกลับกัน เมื่อเราพบกับความรู้สึกไม่สบายหรือการต่อต้าน ซึ่งมักจะส่งสัญญาณถึงความรู้สึกไม่สอดคล้องกัน ที่กระตุ้นให้เราพิจารณาทิศทางของเราอีกครั้ง จิตใต้สำนึกที่สะท้อนวิธีการทำงานของจักรวาล มีบทบาทสำคัญในกระบวนการร่วมสร้าง ที่ดูดซับและแสดงสิ่งที่เรามุ่งเน้นซ้ำๆ การควบคุมความคิดและอารมณ์ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการกระทำซ้ำๆของเรา เราสามารถตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่ ให้สอดคล้องกับความตั้งใจของเราได้ โปรแกรมใหม่นี้ผ่านการยืนยัน หรือการแสดงภาพที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรม และการกระทำของเรา ซึ่งจะกำหนดความเป็นจริงของเราในการสร้างสรรค์ร่วมนี้ เราเป็นทั้งนักเขียนและนักออกแบบตัวละคร และผู้เขียนสคริปต์การเดินทางของตัวเราเอง ควบคู่ไปกับจังหวะของจักรวาล การตัดสินใจเลือกของเรา การกระทำตามความตั้งใจที่เป็นขั้นตอนที่เราดำเนินการแต่ละขั้นตอน ส่งละลอกคลื่นผ่านสนามจักรวาลที่มีอิทธิพล ต่อเรื่องราวที่เปิดเผยของชีวิตของเรา ที่มีอิทธิพลต่อกันและกัน ความร่วมมือซึ่งปัจเจกบุคคลของเราจะพบกับความเป็นสากล ที่รวมกับความเป็นจริง ที่เรายอมรับบทบาทของเราในฐานะผู้ร่วมสร้าง คือการยอมรับความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งของเรากับจักรวาล และการรับผิดชอบของเราในการกำหนดรูปแบบการเดินทางของเราเองค่ะ ซึ่งเรียกร้องให้มีความเข้าใจลึกซึ้ง เกี่ยวกับความคิดและอารมณ์และการกระทำของเรา รวมถึงผลกระทบที่มีต่อโลกรอบตัวของเราด้วย ในขณะที่เราปรับโลกภายในของเราให้สอดคล้องกับหลักของความรัก ความเห็นใจ และความคิดสร้างสรรค์ เราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองเท่านั้น แต่เรายังมีส่วนช่วยในวิวัฒนาการโดยรวมของจิตใต้สำนึก เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในการสร้างสรรค์ร่วมกับจักรวาล มันชัดเจนมากขึ้นว่า สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระบวนการเสริมสร้างความปรารถนาหรือกำหนดความจริงภายนอกเท่านั้น แต่ยังเป็นแก่นแท้ของการเดินทางที่ลึกซึ้งของการค้นพบตัวเอง และการสอดคล้องกับการหมุนเวียนของจักรวาลที่มากขึ้น การเดินทางนี้ไม่เพียงแต่เป็นการกระทำแห่งการสร้างสรรค์เท่านั้น แต่กลายเป็นเส้นทางในการทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของเรา และเราอยู่ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของการดำรงอยู่ อยู่ที่เป็นหัวใจของการสร้างสรรค์ร่วมกันกับการเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนแปลงได้ การเปลี่ยนแปลงของความคิดและพลังงานที่อยู่ด้านในสุดของเรา ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ การเล่นแร่แปรธาตุนี้เริ่มต้นภายในเบ้าหล่อหลอมแห่งจิตสำนึกของเรา ที่ซึ่งความคิดและอารมณ์เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทำงานด้วย เมื่อเราครบองค์ประกอบเหล่านี้ด้วยสติและความตั้งใจ เราได้เริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงนี้แผ่กระจายออกไปด้านนอก เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประสบการณ์และปฏิสัมพันธ์ของเรา ราวกับว่าเรากำลังประติมากรรมกำหนดภูมิทัศน์ภายในของเรา ซึ่งจะหล่อหลอมโลกรอบตัวเรา แต่ละบุคคลการสร้างสรรค์ร่วมนั้นไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว มันจะส่งระลอกคลื่นผ่านจิตสำนึกโดยรวมที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ในการตัดสินใจเลือกที่จะสะท้อนกลับตัวตนสูงสุดของเรา ทว่าเรามีส่วนทำให้เกิดคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ระลอกคลื่นนี้สามารถเปรียบได้กับซิมโฟนีที่มีบทบาทของนักดนตรีแต่ละคน ไม่ว่าความละเอียดอ่อนจะก่อให้เกิดความสามัคคีโดยรวมมากเพียงใด ความคิดและการกระทำและความตั้งใจจะถูกบันทึกไว้ในองค์ประกอบของจักรวาลนี้ แต่ละคนจะเพิ่มทำนองโดยรวมของประสบการณ์ของมนุษย์ ในขณะที่เราสอดคล้องกับบทบาทของเราในฐานะผู้ร่วมสร้าง เราเริ่มสังเกตเห็นว่าจักรวาลตอบสนองด้วยความบังเอิญ ความบังเอิญที่มีความหมายเหล่านี้เป็นหนทางของจักรวาลในการสนทนากับเรา ยืนยันเส้นทางของเราและแนะนำเราไปสู่ความดีอันสูงสุดของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นป้ายบอกทางที่เตือนเราว่าเราสอดคล้องกับกระแสแห่งชีวิต สัญญาณเหล่านี้กำลังบอกเราว่าความตั้งใจของเรากำลังถูกได้ยิน การสะท้อนกลับสำหรับเรา ความบังเอิญคือภาษาของจักรวาลที่พูดผ่านเหตุการณ์และการเผชิญหน้าต่างๆ ที่ถักทอเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแนบเนียน ในการเต้นรำแห่งการสร้างสรรค์ร่วมกัน มีความสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างความตั้งใจและการยอมจำนน ในขณะที่เรามีบทบาทอย่างแข็งขัน การกำหนดความเป็นจริงของเราก็มีอยู่เช่นกัน ภูมิปัญญาในการยอมจำนนต่อแผนการที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล การยอมจำนนในครั้งนี้ไม่ได้หมายความถึงการเมินเฉย แต่เป็นความไว้ใจอย่างลึกซึ้งในกระแสแห่งชีวิต เป็นการยอมรับว่าในขณะที่เราเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง เรายังเป็นส่วนหนึ่งของระบบของจักรวาลที่ใหญ่กว่า ซึ่งทิ้งรูปแบบและจังหวะของมันเอง การยอมจำนนต่อกระแสนี้ทำให้เราก้าวไปพร้อมกับความกตัญญู การยอมรับ และการปรับตัวกับการเดินทางที่เผยออกมาอย่างง่ายดาย เส้นทางแห่งการร่วมสร้างสรรค์นี้ยังรวมถึงการโอบกอดความเป็นเรา ทั้งแสงและพลังงานที่สำคัญสำหรับการเติบโตของเรา โดยการบูรณาการแง่มุมเหล่านี้ เราจะนำความสมบูรณ์มาสู่กระบวนการสร้างของเรา การบูรณาการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการขจัดเงาของเรา แต่เป็นการยอมรับการเรียนรู้จากสิ่งที่เรากระทำ เราควบคุมพลังงานของเราได้ เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรแห่งเวลา แห่งการร่วมสร้างจะเกิดขึ้นในมิติที่แตกต่างออกไป ปัจจุบันจิตวิญญาณภายในกลายเป็นผืนผ้าใบที่เราวาดความเป็นจริงของเราในพื้นที่นี้ เราจะพบกับอิสระในการสร้างสรรค์ และไม่ถูกผูกมัดด้วยข้อจำกัดในอดีต หรือความวิตกในอนาคต ซึ่งอยู่ในอำนาจของช่วงเวลาปัจจุบันที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของเรา ได้เผยออกมาโดยที่ความคิดและการกระทำแต่ละอย่างกลายเป็นจังหวะที่มีชีวิตชีวา บนผืนผ้าใบแห่งชีวิตของเรา ในที่สุดการร่วมสร้างเป็นมากกว่าวิธีการแสดงความปรารถนา แต่เป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ วิธีการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับจักรวาล เป็นการรับทราบของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ความสามารถของเราในการกำหนดความเป็นจริงของเราในฐานะผู้ร่วมสร้าง เราถูกเรียกให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความรู้สึกลึกซึ้งในการเชื่อมโยงกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่ มันคือการเดินทางที่เผยออกมาอย่างต่อเนื่อง เผยให้เห็นชั้นลึกของความจริงและความเข้าใจ ในขณะที่เราโอบกอดบทบาทของเราในฐานะผู้ร่วมสร้าง เราโอบกอดความตั้งใจ และจิตสำนึกของการเฉลิมฉลอง ความเชื่อมโยงของเรากับจักรวาล ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะนำเราเข้าใกล้ การตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของเรา ความสามัคคีของเรากับจักรวาลในการเป็นหุ้นส่วนอันศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลที่เราค้นพบว่าเราไม่ใช่แค่ผู้ส่งสารในการเดินทางผ่านชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่เราเป็นผู้เข้าร่วมแห่งการเดินทางของชีวิต ในการเผยชะตากรรมของตัวเราเอง เราเป็นผู้เขียนเรื่องราวของเราที่ทำงานควบคู่กับจักรวาลค่ะ บนผืนผ้าใบแห่งประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความหมายและจุดประสงค์ของชีวิต ขณะที่เราเดินทางผ่านการเต้นรำแห่งการสร้างสรรค์และจินตนาการนี้ เราจะเข้าใจว่า พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราไม่ใช่แค่ความสามารถในการสร้างสรรค์เท่านั้นนะคะ แต่ยังอยู่ในปัญญาที่จะร่วมสร้างสรรค์ให้สอดคล้องกับบทเพลงแห่งชีวิตนี้อีกด้วยค่ะ การสร้างสรรค์จากอัตตาต่างจากการสร้างสรรค์ด้วยสติ เพราะการสร้างสรรค์จากความคิดที่เห็นแก่ตัวอาจเป็นเรื่องยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ อัตตายึดติดกับความคิดและผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง และนี่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เฉพาะเจาะจงได้ คุณทำได้ค่ะ แต่เมื่อคุณรู้ถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างสรรค์เฉพาะ หรือบุคคลที่เฉพาะเจาะจง โดยปกติสิ่งนี้มาจากอัตตานะคะ อัตตามีจำนวนมาก เมื่อเรายอมให้มีการสร้างสรรค์อย่างมีสติ เราจะเปิดรับความเป็นไปได้ทั้งหมดค่ะ เราเปิดรับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สูงที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรา การสร้างสรรค์อย่างมีสติ เป็นเพียงผู้ร่วมสร้างกับจักรวาล ความหมายว่าเรากำลังทำงานควบคู่กับจักรวาลนั่นเองค่ะ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการ บางครั้งอัตตาของเราสามารถตัดสินใจบางอย่างให้เราได้ และไม่ได้หมายความว่ามันถูกต้องสำหรับเราเสมอไปนะคะ หากคุณแสดงบางสิ่งในความเป็นจริงของคุณ โดยอิงจากความคิดที่เห็นแก่ตัวของคุณ และมันไม่ได้ให้ความพึงพอใจที่คุณต้องการ นั่นเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ให้สิ่งที่ดีที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณค่ะ บ่อยครั้งเราคิดว่าเราต้องการบางสิ่ง แต่จักรวาลมีแผนที่ดีกว่าสำหรับเรา แต่ถ้าเรายอมจำนนและไว้ใจในจักรวาล จักรวาลจะดึงดูดประสบการณ์ที่ดีกว่านั้นมาให้เราค่ะ หากคุณยังฟังมาถึงจุดนี้ ดิฉันอยากจะขอบคุณที่คุณสละเวลามีค่ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจนี้ ดิฉันหวังว่าข้อความในวันนี้จะนำความสุขมาให้คุณบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ โปรดแชร์ข้อความเหล่านี้ให้คนที่คุณรัก หรือเพื่อนร่วมทางแห่งจิตวิญญาณ ที่ร่วมเดินทางไปกับเราบนโลกใบนี้ค่ะ ดิฉันอยากฟังคอมเมนต์และประสบการณ์ของท่านผ่านตัวหนังสือ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีวันที่สวยงาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ